แน่นอนครับเจ้า Grow a Garden เนี่ยเขานะครับเป็นเกมที่พวกเรารักกันมากๆเลยนะครับ คนเล่นปัจจุบัน <laughs> ไอ้นี่ไม่ใช่ holiday ด้วยนะ เป็นวันแบบปกตินะครับ ไม่ใช่วันหยุด3ล้าน5ผมว่านั่น1ส่วน3ในเนี้ยคนไทยครับ <laughs> คนไทยเนี่ยปาไปสักล้านหนึ่งแล้ว <laughs> แน่นอนนะครับไม่ก็ประมาณ500,000 คนแน่นอนครับสำหรับคนไทยนะครับ โอ้โห บ้าคลั่งมากๆ <laughs> คนเล่นอะไรจะเยอะขนาดนี้ โอ้โห เยอะจนค้างอ๋อไม่ใช่ค้างเมื่อกี้อะไรอ๋อเยอะจนค้างอ๋อพังพังพังซึ่งแน่นอนนะครับ เจ้า map ที่เรารักเนี่ย ทุก map เนี่ยเขาจะมี achievement นะครับ อันแรก G G อะไรเนี่ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ย A R อันนี้ที่ระบบ อันนี้เริ่มยากขึ้นมาหน่อย เอาล่ะคุณเนี่ยต้องซื้อสปริงเกอร์แบบ advance โอ้โห ชิวๆ <laughs> easy ซื้อแบบ basic โอ้โห นี่ใครทำไม่ได้บ้างเนี่ย <laughs> มันก็มาทุกชั่วโมงอะมาทุกชั่วโมงจริงๆอันนี้ godly อันนี้ยากขึ้นมาหน่อย แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ spiky ขายแคคตัสวันนี้ชิวๆนะครับ อันนี้ easy ขายแครอทโอ้โห อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ <laughs> ใครๆก็ทำได้ <laughs> เล่นเกมนี้แล้วไม่ขายแครอททำไงเนี่ย shiny วัด shiny อ๋อ shiny ก็คือ golden นั่นเอง อันนี้คือเอา golden apple อันนี้เริ่มยากนะ ก็แต่ว่าช่วงแรกๆก็ฮะ <laughs> Giant Tomato 0.1% impossible คุณทำได้แค่400,000 <laughs> คนเล่นไปทั้งหมด 10 ล้านคน ที่เคยเล่นมานะ10 ล้าน ไม่ใช่10 ล้านสิ นี่เท่าไหร่อ่ะ10,000 ล้านสิ <laughs> คนเล่น10,000 ล้านอ๋อ ทำสำเร็จไป400,000 0.0ถ้าหมื่นล้านใช่ไหม 0.01% ก็จะประมาณ100 ล้าน 0.0001 1 ล้าน ประมาณ 0.00005 ตัว 0.000005% ครับผม <laughs> ที่เคยทำอันนี้ได้ เฮ้ย มันยากตรงไหนเนี่ย Giant Tomato น้ำหนัก 7 กิโล เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ย เราไม่เคยมีครับ วัด <laughs> อ๋อ คือต้องขายครับ ขายเจ้า tomato เนี่ย 7 กิโลโห ทุก achievement เนี่ย ปกติจะมีติ๊กถูกนะอย่างเช่นอะไรเดียอ่ะ godly อ่ะเนี่ยมีติ๊กถูกครับผม ก็คือทำสำเร็จแล้วนะครับ tomato เดี๋ยว <laughs> โอ้โห เพิ่งทำคลิปเก็บ tomato ไปเยอะแยะเลย ไม่เคยได้ 7 กิโลเลยเนี่ยโอ้มันยากนะครับ ขายแครอท 1,000 แครอทโอ้นี้ easy นะ colorful fruit ก็คือเก็บ rainbow นี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ก็ทำแล้ว อันนี้ moon melon ครับอ๋อไม่ใช่ moon melon watermelon นะครับ เป็นแตงโมปกตินะครับ50 ผล โอ้ easy นะครับ ชิวๆโอ้โห แต่ละอย่างนี้มันง่ายมากเลยดูตัวเลขก็คือแบบ 10 ล้านคนอะไรเงี้ย16 ล้านคน 7 ล้าน เหลือ 4 แสน <laughs> อ๋อ อันนี้ครับ อันนี้ 4 ล้านนะ4 แสน what ไหนดูสิ ยากกี่โมง <laughs> มันยากกี่โมงเนี่ย อันบิ๊กเบิ้มก็เพียบเลย โอ้โห ผมว่านะ คลิปนี้จบภายใน 3.8 วินาทีแน่นอน <laughs> ขายหมดก่อนนะครับ ที่เก็บมาเมื่อก่อน โอเค เรียบร้อยอ่ะขาย โอเค 12 ล้าน มา ผมว่านะไม่ยากนะครับเนี่ย อันใหญ่ก็มี อ่ะเก็บมาก่อนสิ เนี่ยได้แล้วเมื่อกี้ ได้แล้วครับเมื่อกี้ อันใหญ่มาก อ่ะ คือ 400,000 คนใน 10,000 ล้านเนี่ยมันผมมันน้อยไปอ่ะ ผมคิดว่านะขี้โม้แน่เลย <laughs> เกมมันไม่ได้ยากหรอก โอ้โห กระตุกกระตุกกระตัก อ่ะเมื่อกี้อันใหญ่มาแล้วนะครับ ดูหน่อยสิ เก็บมาเมื่อกี้ อันนี้1กิโล1 1 1 1 1 1 1 1 1 1โอ้1กิโลก็คือแบบอันใหญ่เลยนะ โอ้แสดงว่ายากจริงครับผมว่า มีไหมเนี่ย อ้าว นี่ไง อ้าว ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ มันยากกี่โมงเนี่ย อ่ะ ได้แล้วครับทุกคน โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวอ่ะไม่เห็นยากเลย 0.00005% เป็นไปได้ยังไง อ๋อ เราดวงดีด้วยมั้ง <laughs> เราดวงดีด้วยมั้งเนี่ย ไม่มีเลยนะ มีอันเดียว เออ ดวงดีครับผม <laughs> ดวงดีมากด้วย <laughs> อ่ะ แล้วก็ต้องเอาไปขายใช่ไหม โอเค มีภารกิจอันไหนที่ผมยังไม่ทำบ้าง วันนี้เคลียร์ให้หมด ต้องขายเจ้านี่ achievement จะเด้ง นี่ไง โอ้โห มันยากตรงไหนเนี่ย หรือว่าผมดวงดี ผมว่าผมน่าจะดวงดีนะ เออ นะครับ ซึ่งถามว่าผมได้ไงใช่ไหมใช้สปริงเกอร์ทุกอย่างเลยนะ master ก็ใช้นะครับ แล้วก็กว่าจะออกมาหน้าอันใหญ่ก็คือยากมาก แต่ว่าเรามีอยู่ 300 ต้นนะ ก็น่าจะออกบ้างแหละเนาะเมื่อกี้ 300 ต้นคิดดู ตรงนี้ประมาณ10,000ผลนะ มีแค่ผลเดียวนะครับ ที่ออกมาเป็นอันใหญ่ โอเค ยากจริงครับ <laughs> แต่แค่เรานะครับดวงดีเกินไปแค่นั้นเองมาดูหน่อยซิว่าอันไหนที่ผมมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้นะครับ อันนี้ได้แน่นอน เนี่ยซื้อสปริงเกอร์นี่คือมีหมดแล้ว ขายแคคตัส เดี๋ยวนะ แคคตัสผมเคยขายไหมเนี่ยเคยสิ นี่เรียบร้อย แครอทชิล เก็บ golden นี่ชิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลทอง น่าจะชิลนะเรียบร้อยแอปเปิลทอง tomato เมื่อกี้เพิ่งได้เลย โอ้โห ผมอยู่ในนี้นะ หลัก 0.1% impossible นะครับ <laughs> นี่วันนี้ 40,000 คนทำได้นะครับโอเคผมเป็นหนึ่งในนั้นฮะขายแครอท 1,000 ผลเหรอ เฮ้ยผมเนี่ยเรียบร้อย rainbow อันนี้ได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอนเหลือเดียวแล้วครับ วางเจ้า watermelon 50 อันอ้าวยังไม่ได้ครับผม watermelon 50 อันอ๋อวางทั้งหมดเนาะนะครับไม่ต้องเก็บโอ้ยากอันนี้ยากผมว่ายากกว่าเมื่อกี้นะ50 อันเลยแต่ดวงดีนะครับผมฟาร์มมา 3-4 วันนะได้80นะครับถือว่าเจ๋งแจ๋วเลยโอ้แป๊บหนึ่งนะมีคนทักมานี่คือน้องเจนโดนะครับที่เป็นผู้โชคดีในการได้ raccoon นะทุกคนกด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ชื่อตัวเองใต้คลิปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะมาแจกอีกนะครับโอเคน้อง on และเดี๋ยวพี่ตามไปแต่แดงน้องเจนโด ผู้โชคดีในวันนี้ raccoon แต่ผมไม่เคยไม่ raccoon เลยนะ <laughs> ตัวบิ๊กเบิ้มตัวนี้นะครับเป็นของน้องนะครับแจกทุกวันเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ผมจะ add ชื่อไปนะเจอกันเมื่อไหร่ก็นั่นแหละนี่ฮะเหมือนคนนี้นะครับเอาไปเลยโอเคขอบคุณมากน้องเจนโดนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันไปเราไปทำภารกิจในเซิร์ฟนี้นี่แหละน้องเจนโดจะไม่ขโมยสวนพี่ใช่ไหม moon melon อันนั้นใช่ไหม <laughs> เฮ้ยออกไปเดี๋ยวนี้ห้ามขโมยเด็ดขาดขโมยคือโกรธมากเฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยอันใหญ่นี่ไม่ให้เฮ้ยเฮ้ยเจนโดอย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครไม่เอาไม่เอาเจนโดเฮ้ยเจนโด เจนโด <laughs> ชื่อเดียวกับใน Roblox เจ้าของ map นะนี่เขียนเลยขโมยคือโกระนะครับ <laughs> ไม่ใช่โกรธด้วยนะเราไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโดนมาเยอะนะครับ candy 150 กิโลก็ไปเรียบร้อยไม่มี Robux ครับโอเคดีมาก <laughs> ดีมากน้องเจนโดนะครับเรามาปลูกกันต่อนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าปลูก50 อันเนี่ยผมเคยปลูกไปแล้วเท่าไหร่นะครับปลูกไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้มีอยู่80 seed นะครับ85 seed 5เหลือ35 seed เนี่ยอ๋อนี่ไงเสร็จเรียบร้อย เหลืออีกตั้ง60กว่า seed ขอบคุณมากเจนโดโอเค achievement เราก็ครบแล้วนะน้องเจนโดก็ได้ raccoon ไปแล้วนะครับเอาล่ะคลิปนี้คลิปอะไรเนี่ย <laughs> คลิปนี้ทำไมมันสั้นขนาดนี้เนี่ยโอเคเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับหวังว่าทุกคนจะเจอโตเปโต้นะครับ7กิโลดวงดีเกินไปบางที <laughs> ดวงดีเกินไปนะครับคลิปสั้นเลยนะก่อนจะไปอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือผมเก็บทั้งต้นเลยนะใหญ่สุดได้แค่5กิโลครับ แสดงว่าเมื่อกี้คือ lucky ของจริงโอ้โหดวงดีมากๆนะครับโอเคยากยากยากนะครับโอเคแค่นี้นะครับ